กระทรวงการคลังเผยแล้วผู้ไม่ผ่านเกณฑ์สามารถยื่นอุทธรณ์ได้งานนี้มีเฮล็อต 2แน่นอนครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อปวงชนประชาชาวไทยทุกท่านทุกคนนะครับและข่าวสารจากทางรัฐบาลด้วยนะครับสำหรับวันนี้ 13 เมษายน 2563 ก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ไทยวันสงกรานต์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีข่าวดีนะครับถือว่าเป็นข่าวดีเลยแหละนะครับหลายคนนะครับได้รับข้อความนะครับเช็คสถานะกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วขึ้นมาบอกว่าท่านเนี่ยไม่ได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือเงินเยียวยาตรงนี้นะครับจากผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด 2019 นะครับหรือโควิด -19 นะครับตรงนี้ ก็เรียกได้ว่านะครับอาจจะผิดหวังและก็อกหักไปกันหลายคนนะครับแต่มาณขณะนี้วันนี้วันที่ 13 เมษายนนะครับก็มีข่าวดีนะครับทางกระทรวงการคลังได้เปิดเผยออกมาว่าคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับและขึ้นสถานะว่าไม่มีสิทธิ์นะครับตรงนี้สามารถยื่นอุทธรณ์ได้การยื่นอุทธรณ์คืออะไรนะครับก็สามารถยื่นมาว่าท่านเนี่ยนะครับ เหมาะสมและสมควรที่จะได้รับสิทธิ์นะครับอาจจะต้องมีการกรอกข้อมูลเพิ่มเติมลงไปนะครับทางท่านลวรณก็ได้เปิดเผยออกมาณขณะนี้นะครับ และเดี๋ยววิธีการอย่างไรนะครับเดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเติมเข้ามานะครับนายเอกก็จะมานำเสนอให้กับทุกท่านนะครับ ก็คาดว่าน่าจะเป็นในรูปแบบทางออนไลน์อย่างแน่นอนนะครับก็ช่วงนี้มันอยู่ในวิกฤตการณ์โรคระบาดนะครับก็ไม่อยากให้มาอยู่ใกล้ๆกันนะครับอยากจะให้เป็น Social Distance นะครับตรงนี้มีเว้นระยะห่างต่อกันนะครับก็สืบเนื่องด้วยนะครับความคืบหน้านะครับอัปเดตล่าสุดเลยนะครับวันที่ 13 เมษายนนะครับสำหรับเรื่องมาตรการเยียวยาช่วยเหลือเงิน 5,000 บาทนะครับทางด้านนายลวรณแสงสนิทนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยความคืบหน้าในเรื่องนี้ว่า หลังจากการตรวจสอบและการคัดกรองตามหลักเกณฑ์แล้วก็พบว่าในรอบที่1เนี่ยมีการตรวจสอบและคัดกรองไปแล้วเสร็จ 7.99 ล้านรายนะครับ โดยจากจำนวนนี้สามารถแบ่งเป็น 3 กลุ่ม ก็คือกลุ่มที่ผ่านนะครับ กลุ่มที่ต้องขอข้อมูลเพิ่มเติม และกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ ตรงนี้ในคลิปนี้ก็ต้องขอเน้นไปในกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ กลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้น 4.78 ล้านราย และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ณ ขณะนี้เมื่อผ่านมาตั้งแต่วันที่ 11 ก็มีการแจ้ง SMS แจ้งสถานะไปว่าท่านเนี่ยไม่ผ่านนะครับ วันที่ 12 ก็มีการแจ้งเพิ่มเติมไปอีกนะครับ และวันนี้วันที่ 13 ก็ยังมีการแจ้ง SMS ไปและสถานะหลายท่านเนี่ยนะครับก็เป็นสถานะที่บอกว่าไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ ไม่มีสิทธิ์ในการรับเงินเยียวยาตรงนี้นะครับ ซึ่งในช่วงวันที่ 13 และ 14 เนี่ยนะครับ ก็จะมีผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์เพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ โดยรัฐบาลเนี่ยนะครับก็ มีการบอกนะครับว่าถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ตรงนี้ก็เนื่องด้วยสาเหตุหลายอย่างนะครับ ตรงนี้ก็ กำลังพิจารณากันอยู่นะครับ ว่าจะให้มีการอุทธรณ์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในเรื่องของการอุทธรณ์นะครับ ตรงนี้นะครับก็มีการ บอกไว้แล้วนะครับว่า มีช่องทางแน่นอนในการอุทธรณ์นะครับ ผลนะครับที่ได้รับไปนะครับ และจะมีการพิจารณาสำหรับผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามาอย่างแน่นอน ซึ่งผู้ที่ผ่านการอุทธรณ์นะครับ ก็ยังมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเนี่ยครบทั้ง 3 เดือนเช่นกันนะครับ เนื่องจากการให้เงินเยียวยาจะใช้วันลงทะเบียนเนี่ยเป็นการนับวันเริ่มต้นนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับจากข่าวที่ได้รับมาจากกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับ ก็ ครั้งแรกนะครับที่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็มีออกข่าวมาว่าไม่สามารถอุทธรณ์ได้ แต่น่าจะมีความเห็นใจกับพ่อพี่แม่ป้าประชาชนทั่วไปนะครับ ที่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในกลุ่มที่จะต้องได้รับนะครับ เงินช่วยเหลือเยียวยาตรงนี้นะครับ และก็ ไม่ ได้ผ่านเกณฑ์นะครับ แต่จริงๆเนี่ยเขาได้รับผลกระทบจริงๆ อย่างกลุ่มของ แรงงานก่อสร้างอย่างนี้นะครับ แรงงานก่อสร้างเนี่ยน่าจะให้ยื่นอุทธรณ์ได้แน่นอนนะครับ ก็หลายท่านถ้าได้ข้อความนะครับ ว่าไม่ผ่านหรือไม่มีสิทธิ์เนี่ยสามารถแจ้งกันนายเอกมาทางด้านล่างคอมเมนต์นี้ได้ว่าอยู่ในกลุ่มอาชีพอะไรนะครับ คือถ้าเป็นอาชีพที่ มันได้รับผลกระทบแต่ระบบเนี่ยมันคัดกรองไม่ได้จริงๆนะครับ อย่างเช่นครอบครัวที่เป็นเกษตรกรเนี่ยนะครับ และ ลูกนะครับไม่ได้ทำเกษตรนะครับภรรยาไม่ได้ทำเกษตรอย่างเงี้ยภรรยาค้าขายอย่างเงี้ยแต่หัวหน้าครอบครัวหรือสามีเนี่ยไปลงทะเบียนกับธนาคารธกส.หรือทางกระทรวงเกษตรเนี่ยนะครับว่า เป็นเกษตรกรนะครับพอลงทะเบียนว่าเป็นเกษตรกรนะครับ ในการลงทะเบียนว่าเป็นเกษตรกรก็จะต้องมีสมาชิกในครอบครัวร่วมเข้าไปด้วยเนี่ยนะครับ ก็เลยเกิดกลายเป็นปัญหาขึ้นมาตรงนี้นะครับทางท่านลวรณก็เล็งเห็นถึงปัญหาตรงนี้นะครับก็น่าจะมีช่องทางให้ยื่นอุทธรณ์น่าจะทำเมนูขึ้นมาเพิ่มเติมอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า คนที่ผ่านและได้รับผลแล้วเนี่ย เขาก็จะได้รับเงินถูกไหมครับในวันนี้ก็ได้รับโอนพรุ่งนี้ก็ได้รับโอนไปจนถึงวันที่17นะครับน่าจะหลังจากวันที่17เนี่ยนะครับเมื่อคนที่รู้ผลเยอะๆขึ้นเนี่ยหลายล้านคนมากขึ้นเนี่ยนะครับ ว่าไม่ผ่านเกณฑ์แน่นอนแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องมาพิจารณาว่าตนเองเนี่ยเข้าเกณฑ์ที่จะสามารถยื่นอุทธรณ์ได้หรือไม่มีความเหมาะสมมากน้อยเพียงใดนะครับตรงนี้ก็ต้องขอเน้นย้ำกับพ่อพี่แม่ป้าประชาชนนะครับที่ได้รับฟังคลิปนี้อยู่นะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าใครที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับสามารถยื่นอุทธรณ์ได้แต่ณขณะตอนนี้นะครับก็ต้องรอความชัดเจนในเรื่องของการทำระบบเนี่ยว่าน่าจะเป็นการยื่นอุทธรณ์ผ่านระบบออนไลน์อย่างแน่นอนจากที่ผมได้เคยสัมผัสมานะครับว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงโรคระบาดจริงๆนะครับตรงนี้น่าจะเป็นการยื่นอุทธรณ์ในรูปแบบของออนไลน์อย่างแน่นอนนะครับใครที่ ได้รับสถานะว่าไม่มีสิทธิ์แล้วเนี่ยก็ขอให้เตรียมตัวเตรียมข้อมูลนะครับว่าตนเองเนี่ยมีผลกระทบจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปถ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักฐานต่างๆนะครับที่จะต้องเตรียมเอาไว้ก่อนเผื่อนะครับเขามีปุ่มนะครับให้การยื่นอุทธรณ์ผ่านทางเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยท่านจะได้ รับทำเนี่ยได้เป็นอย่างรวดเร็วกว่าใครนะครับตรงนี้ก็ขอให้เตรียมตัวกันไว้เลยนะครับสำหรับคนที่ได้รับข้อความไว้แล้วว่าไม่ผ่านเกณฑ์นะครับว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดให้อุทธรณ์อย่างแน่นอนนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับนายเอกก็ต้องขอฝากกับทุกท่านไว้ด้วยนะครับว่าถ้า มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่นายเอกทำผิดพลาดไปไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจานะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าประทานอภัยกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอฝากกับทุกท่านไว้ว่า ฟ้าวันใหม่ยังมีดีกว่าเสมอมีฟ้าสดใสรอท่านอยู่นะครับในวันหน้าแน่นอนนะครับวันนี้จะเป็นอย่างไรขอให้ตั้งสตินะครับและเผชิญหน้าผ่าพ้นอุปสรรคนี้ไปให้ได้นะครับวิกฤตการณ์นี้จะทำให้ท่านเข้มแข็งขึ้นนะครับนายเอกขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนเลยนะครับสู้ ต่อไปนะครับ อย่าท้ออย่าแท้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ ในวันนี้นะครับสำหรับข่าวนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอไปแต่เพียงเท่านี้นะครับนายเอกก็ต้องขอขอบพระคุณที่ติดตามมาจนถึงวินาทีนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ